สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมาหน้าสดนิดนึงนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะหยกจะมารีวิวนะคะ เครื่องโกนหนวดนะคะ คือก่อนหน้านี้นี่หยกได้ไปเหมือนแบบ ซื้อคอร์ส อ่าเลเซอร์ขน ทั้งตัวมานะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่หยกต้องเข้าคลินิกนะคะ จะต้องไปเลเซอร์ขนนะคะ ซึ่งการเลเซอร์ขนเนี่ย ถ้าเราไม่ถ้าขนแบบเรายาวอย่างเงี้ย มันจะทำให้มันมีกลิ่นไหม้หรือว่าทำให้ขนเราไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง โกนหรือ shave ออกก่อนนะคะ ให้มันสั้นสักประมาณไม่เกินสามมิลเนาะ แล้วตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าหยกสดนะคะ เพราะหยกก็จะโกนหนวดให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือหยกเป็นคนมีหนวดนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงจะรู้เนาะแล้วหยกเนี่ยจะเป็นคนผมหยิกด้วยนะ ผมฟูผมขนเยอะอะไรเงี้ย คือตัวทั้งตัวนี้แขนหยกคือโกนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ที่หน้าหยกไม่เคยโกนหนวดมาเลยทั้งชีวิต นี่คือครั้งแรกที่หยกจะโกนหนวดนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้หยกด้วย นี่มันจะไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนรู้หรอก เพราะว่าปกติแล้วการโกนหนวดมันต้องใช้มีดโกนใช่ไหมแบบนั้น แต่มันจะเสียดสีทำให้ผิวผู้หญิงอย่างเรานะคะ มันบางแล้วก็ คล้ำลงได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เป็นตัวใบมีดโกน ซึ่งถ้าเป็นที่ไทยเนี่ย เราจะถือใบมีดโกนโกนแบบนี้ลงมาเลย แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ เขามีนวัตกรรมของเขาเนาะ เราก็จะปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องแบบโดนมีดบาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนะคะใครที่จะโกนหนวดหรือโกนขนบริเวณใบหน้าหรือโกนคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น shaver shaver นะคะ คือเป็นของ Panasonic ค่ะ ในตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเครื่องไฟฟ้าเนาะ เป็นที่โกนหนวดไฟฟ้า ก็คือเราจะใส่ถ่าน เอ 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 ก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีฝา แล้วก็มีเป็นใบมีดแบบนี้นะคะ เป็นใบมีดแบบอย่างนี้ แล้วเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อน เปิดได้ยินเสียงเปล่า มันคือตัวใบมีดเขาจะแบบเคลื่อนนะคะ เคลื่อนแบบ ไม่รู้มันเคลื่อนไหวยังไงนะ มันน่าจะเคลื่อนแบบอย่างเงี้ยนะ เคลื่อนฉับกันนะคะ เคลื่อนเหมือนกันไกลแล้วก็ปิด อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้อันนี้โกน แต่หยกบอกเลยว่าหยกไม่เคยโกนหนวดมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบ เรามีอุปกรณ์คือกระจกนะคะ มันก็อาจจะแบบ มันจะบาดหน้าเราไหม แต่ตอนนี้หยกเคยใช้แล้วบริเวณอื่นนะคะ แขนขาอะไรเงี้ย กำลังคิดอยู่ว่าจะโกนตรงนี้ด้วยไหม เพราะมันเป็นขนไง แต่ว่ามันเป็นผมเราแหละ แต่ว่ามันก็เป็นขนตรงเนี้ย อาจจะโกนนะคะทุกคนเดี๋ยว ดูก่อนว่ามันแบบสมเหตุสมผล เพื่อนๆว่าไงคะ เพื่อนๆว่าให้โกนดีไหม คือการที่เป็นผู้หญิงแล้วมีหนวดนี่ก็คงจะแบบ มันรู้ไม่เนียนเนียเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เออแล้วพูดถึงการโกนหนวดเนาะโยอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย โกนขนจมูกกันไหมคะหรือไม่ไม่ใช่โกนขนจมูกคือแบบเล็มขนจมูกกันไหม คือบางคนอาจจะเล็มบางคนไม่เล็มแต่ส่วนโดยส่วนตัวหยกมองว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะถ้ามันไม่แพรมออกมาก็ไม่ต้องเล็มมันก็ได้เนาะแต่ถ้ามันแพรมก็คงจะต้องเล็มนะคะ อันนี้คือถามนะว่าเพื่อนๆโกนกันไหมนะคะ อะ เมื่อกี้เหมือนผิดจังหวะนะ แต่ว่ามันไม่ไม่บาดหยกนะคะ คือ มันไม่บาดเรานะคะ ถึงมันผิดจังหวะจริงมันก็เป็นแบบติดๆแต่ว่ามันไม่บาดเนื้อเรานะคะ มันบาดแค่ขนเนาะ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยหยกมองว่ามันปลอดภัยมากๆนะคะ แต่ว่าคือค่อนข้างที่จะใช้ได้เฉพาะขนที่มันอ่อนๆหน่อย ขนแข็งมันเราไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเหมาะเนาะ ก็ทำไมถึงต้องโกนหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าคือเราเลเซอร์ทั้งตัวก็รวมหน้าด้วยนะคะ คือหนวดหน้าอะไรเงี้ย รวมหมด ถามว่าเลเซอร์ขนที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันแพงไหมนะคะ มันอยู่ที่ จำนวนครั้งนะคะ ที่เราจะเลเซอร์นะคะ ถ้าจำนวนครั้งมันเยอะมันก็ จะแพงนิดนึงอุ้ยขน เต็มเลยทุกคนดูดิ ตรงนี้นะคะที่หยกโกนไปเมื่อกี้ แบบตื่นเต้นดีนะ เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ นี่นะคะขนหยก ทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย เนี่ย เห็นเปล่า เห็นไหมเป็นขนขนอย่างเงี้ย เครื่องนี้นะคะ ก็ไม่แพงนะ ประมาณ สามพัน เยน ประมาณ เก้าร้อย บาท หรือแบบ เจ็ดร้อยอะจำไม่ได้ ถ้าเราใช้จนเราเบื่อเราก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนใบมีดได้นะคะ แบบใบมีดมันไม่คมแล้วอะไรเงี้ย กลายเป็นผู้หญิงไร้หนวดแล้วนะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าหนวดหยกมันหายไปนะ เมื่อกี้ที่มันมีหนวดเขียวๆตรงเนี้ย อันนี้คือการโกนหนวดครั้งแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป เอ่อกำจัดขนกันอยู่นะคะ เราจะไปหน้าสดกันแบบนี้ อย่างน้อยเราก็ขอปัดมาสคาร่าหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันก็จะสดเกินนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้คือไปเติมตามานิดนึง แต่เขาไม่ให้แต่งหน้านะ เดี๋ยวจะไปซื้อแผ่นลบแต่งหน้าทีหลัง คือเป็นไรกับผมตัวเองไม่รู้ คือมันไม่ยอมเป็นลอน อยู่ดีมันก็ไม่ยอมเป็นลอนขึ้นมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซาลอนเออที่คลินิกเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องถอดเสื้อผ้านะคะ ออกให้หมดเนาะ แล้วก็ ห่มผ้าขนหนูแล้วนอนรอเขาบนเตียงนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะแบ่งเป็นห้องๆเนาะของลูกค้าแต่ละคนนะ แยกกัน ก็ บริการดีค่ะ
เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะตอนนี้แล้วก็ บรรยากาศข้างนอกดีมาก คือเมื่อเช้ามีพายุไต้ฝุ่นนะคะ แต่ว่า ฝนตกไปแค่ช่วงเช้า ตอนเย็นคือแบบแดดออก สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแดดออกแบบฟ้าสดใสอากาศดีมากหลังจากฝนตกเนาะ ก็เราไปดัดซึโมมาแล้วนะคะ คือการไปเลเซอร์ขนมาแล้วเรียบร้อยก็ มีเจ็บบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เจ็บทั้งหมดก็มี คือเขาทำละเอียดมากเลยนะคำว่าทั้งตัวเขาคือทั้งตัวจริงๆ มันไม่ได้แบบว่า แขนขาหน้าอะไรเงี้ยมันคือทั้งตัวในความหมายคำว่าทั้งตัวจริงๆนะคะ คือดีมากๆนะ แล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็คงจะมีมาเท่านี้หยกคิดว่าการ เลเซอร์ขนนะคะ มันก็ มันก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะบางคนอาจจะแบบ ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากที่จะพอจะไปเลเซอร์ แต่ว่าการเลเซอร์มันก็จบไง มันก็มีคนทำให้เรามันก็จบอยู่นะ อืม แต่ไม่รู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนเหมือนกัน แต่หยกคิดว่าเพื่อแบบ หยกไม่อยากแบบทำหลายๆรอบนะคะ ตัดสินใจแล้วก็จะเอาเลยแล้วกัน ทำไปตลอดนะคะ คืออยากให้มันหายเนาะ อยากให้มันเนียน อืมอืมมันเหมือนโดนวันนี้โดนพี่สาวคนที่เขามาทำให้หยกอ่ะเขาสวยมากเลยนะ เขาแบบเขาเป็นพนักงานแล้วเขาสวยมากนะคะ แล้วเขาก็ชวนคุยนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับเมืองไทยอะไรเงี้ย บางทีการที่เราแบบทำแบบสโมเราก็ได้ประสบการณ์ในการพูดกับคนอื่นนะ เพราะเวลาเราทำงานเราไม่ได้มาพูดแบบ enjoy อะไรขนาดนี้ เราไม่ได้มาพูดกับคนที่เราแบบ ไม่รู้จักเนาะ ในเวลาการทำงานนะเราพูดแต่เรื่องงานมันก็เครียดเนาะ แต่อันนี้คุยกันเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ ถึงมันจะเป็นช่วงโควิดเขาก็ใส่แมสอยู่ก็ใส่แมสนะคะ แล้วก็มีแบบถอดแมสบ้างเวลาทำหน้าแค่นั้น อ่า วันนี้อากาศดีมาก อาจจะออกไปเดินเล่นปั่นจักรยานเล่นสักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวหิวข้าวนะคะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินก่อน แล้วก็ค่อยออกไปเล่นนะคะ